ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีแฟนคลับเลขฮานอยทุกท่านเด้อจ้าเด้อ เป็นได้กันเนาะท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานเด้อจ้าเด้อ สำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้เข้าในหกชุดเด่นต่อเนื่องอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางเบิ่งผลของเมื่อวานกันก่อนเด้อจ้าเด้อ เข้าไปในหกชุดเด่นสี่มื้อติดแล้วเด้อท่านผู้ชม เมื่อวานนี้แอดมินเน้นจอไป ไปที่สามหกเก้าหกแล้วก็แปดหกท่านผู้ชม แอดมินเจาะบ่เข้านะจ๊ะเนาะแต่ว่าเข้าในหกชุดเด่นนะคะ สำหรับเลขเด่นนั่น สามกับสี่มาเนาะจ๊ะเนาะ สามสี่มานะคะ สำหรับสายวิ่งแอดมินดีใจนำเด้อจ้ะเด้อสำหรับสายวิ่งมาสามรอบนะจ๊ะเนาะ แอดมินจับได้สามเก้าเด้อท่านผู้ชมเข้าไปที่ สามเก้านะจ๊ะเนาะรอบปกตินะคะ เลขในตารางเข้าไปเก้าสี่เด้อท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่จับได้นั่นแอดมินดีใจนำเด้อจ้ะเด้อแอดมินจับบ่ได้เก้าสี่แอดมินจับได้สามเก้าเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องน้ำแม่เด้อจ้ะเด้อท่านใดที่เข้ามาแล้วมาพบมาพอกันแล้วอย่าลืมกดติดตามไว้นำเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจจะ อุดหนุนสบู่ทางร้านแอดมินเด้อจ้ะเด้อสำหรับสบู่ตอนนี้เด้อจ้ะเด้อ จะมีหลายสูตร เข้ามาเพิ่มเติมเนาะจ้ะเนาะแอดมินขอแจ้ง สูตรสบู่เด้อจ้ะเด้อ จะมีโสมเร่งขาว กุนต้าระเบิดขี้ไคล แครอท ชมพูเร่งขาวมาแล้วนะคะ กุนต้ามะนาวมะเขือเทศ สำหรับเร่งขาวที่ท่านใดล่อโทรเข้ามาสั่งได้เลยเด้อจ้ะเด้อของเข้าวันจันทร์นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่นั่นโทรเข้ามาสั่งได้เลยเนาะจ้ะเนาะศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะเมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยนะคะ ไปรับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขในตารางนะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกนะคะเลขในตารางนะคะเด่นศูนย์และ รองหนึ่งนะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งห้า หนึ่งหก สองห้า และสองหกนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับท่านใดที่ได้รอบแรกแล้วให้หยุดเด้อท่านผู้ชม มื้อนี้มาลุ้นไปนำกันเนาะจ้ะเนาะว่าหกชุดเด่นเลขในตารางเราจะมาหรือเปล่านะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ